ช่วงนี้เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวของคาวาซากิในการเตรียมแผนแนะนำรถมอเตอร์ไซค์ Ninja 400 และ Ninja 250 สีสันใหม่ของปี 2020 โดยทั้ง Ninja 400 และ Ninja 250 นั้นจะมี 3 สีเหมือนกันก็คือ สีดำเทา สีขาวดำ และสีเขียวดำในแบบ KRT Edition นั่นก็คือสีสันของทีมแข่ง Kawasaki Racing Team นั่นเองครับที่พิเศษสุดในปีนี้ก็คือเป็นการฉลองแชมป์ Suzuka 8 ชั่วโมง ครั้งแรกในรอบ 16 ปี หลังจากที่คาวาซากินั้นได้มีการประกาศมุ่งมั่นจะคว้าแชมป์ Suzuka 8 ชั่วโมงในปีนี้ให้ได้ ด้วยการส่งทีมโรงงาน Kawasaki Racing Team ควบคุมเกมการแข่งขัน และนี่ก็คือสีสันรถแข่ง ZX10 Double R ที่มีคลิปสติ๊กเกอร์สีแดงที่ขอบฟริงด้านบนและท้องร่าง เป็นการฉลองแชมป์ฉลองชัยนะครับของคาวาซากิซึ่งก็ปรากฏว่ากว่าจะคว้าแชมป์มาครองได้นั้นต้องมีดราม่าเกิดขึ้นในช่วงท้ายการแข่งขัน เนื่องจากว่าโจนาธานเรียนั้นไปพลาดล้มรอบสุดท้าย และกรรมการมีการตีธงแดงเกิดขึ้น ปรากฏว่ารถแข่งของโจนาธานเรียนั้นไม่สามารถกลับเข้า pit ได้ใน 5 นาที ส่งผลให้มีการปรับแพ้ไปอย่างน่าเสียดาย ปล่อยให้ยามาฮ่านะครับคว้าแชมป์ไปครองได้ในสนามนี้ เป็นการคว้าแชมป์ 5 ปีติดต่อกันของทีม Yamaha Factory Racing Team แต่ภายหลังปรากฏว่าทีมแข่งของคาวาซากิได้มีการประท้วง โดยมีการอ้างว่ากฎ 5 นาทีของการแข่งขัน ภายหลังตีธงแดงนั้นไม่เคยมีการใช้ใน World Endurance แต่อย่างใด มีเพียงการใช้กับการแข่งขัน MotoGP และ World Superbike เท่านั้น ซึ่งก็ปรากฏว่าคณะกรรมการของการแข่งขันได้มีการเปลี่ยนคำตัดสินใหม่ ให้นำอันดับที่มีการผ่านเส้นสตาร์ทหรือว่าเส้นชัยรอบที่ผ่านมาก่อนมีการตีธงแดงเกิดขึ้น มาเป็นผลแข่งของสนามนี้ ซึ่งก็ปรากฏว่าทีมแข่งของ Kawasaki Racing Team ขับขี่โดยโจนาธานเรียนั้นคว้าแชมป์ไปครองอย่างยิ่งใหญ่ โดยเป็นการกลับมาคว้าแชมป์เป็นครั้งแรกในรอบ 16 ปี ของทีมโรงงานคาวาซากิ อันดับ 2 เป็นของทีม Yamaha Factory Racing Team อันดับ 3 Red Bull Honda นับเป็นเกมการแข่งขันของ Suzuka 8 ชั่วโมง ที่มีการตัดสินถึงรอบสุดท้าย และนาทีสุดท้ายอย่างไม่น่าเชื่อว่าจะเกิดขึ้นได้ ซึ่งการแข่งขันในปีนี้มีดราม่าเกิดขึ้นมากมายหลายเรื่องราวด้วยกัน และสุดท้ายคาวาซากิเป็นผู้คว้าแชมป์ไปครองได้อย่างงดงาม ทั้งแชมป์ประจำปี Endurance ปี 2019 และแชมป์ Suzuka 8 ชั่วโมงในสนามนี้ด้วย ดังนั้นเพื่อเป็นการฉลองแชมป์อันยิ่งใหญ่คาวาซากิได้มีการจัดทำสีพิเศษก็คือสีเขียวดำ KRT Edition ทั้งรุ่น Ninja 250 และ Ninja 400 จะมีสีที่เหมือนกัน รวมถึงสีดำเทาและสีขาวดำด้วยกำหนดการจำหน่ายอย่างเป็นทางการวันที่ 1 กันยายน 2562 ที่ญี่ปุ่น ส่วนคาวาซากิในเมืองไทยของเรานั้นคงจะมีการจำหน่ายตามมาในภายหลัง ปัจจุบันนี้ Ninja 400 รุ่น KRT Edition สีเขียวดำนั้น วางราคาอยู่ที่ 205,000 บาท ส่วนสี Metallic Magnetic นั้นราคาเท่ากันครับ 205,000 บาท ส่วนสีน้ำเงินและสีเงินหรือว่า Silver นั้นวางราคาอยู่ที่ 99,500 บาท และนี่ก็คือสีพิเศษครับ KRT Edition ปี 2020 เขียวดำมีคลิปแดงที่ท้องล่างและขอบฟริงด้านบน ซึ่งยังไม่แน่ครับว่าจะมีราคาเท่าเดิมหรือไม่ที่ 25,000 บาท ซึ่งนอกจากคาวาซากินั้นจะคว้าแชมป์ Suzuka 8 ชั่วโมงในปีนี้ รวมถึงคว้าแชมป์โลก Endurance 2019 ในปีนี้ไปด้วยอีกหนึ่งตำแหน่ง ขณะที่การแข่งขัน World Superbike ก็มีคะแนนสะสมที่นำอันดับที่ 1 เช่นกัน ซึ่งก็คาดได้ว่าคาวาซากินั้นจะคว้าแชมป์โลกไปครองอย่างแน่นอน นับเป็นความสำเร็จอันยิ่งใหญ่ของทีมแข่งคาวาซากิเรซซิ่งทีมในปีนี้ กับการคว้าแชมป์ถึง 3 ตำแหน่งด้วยกัน อย่างไรก็ตามคาวาซากิจะทำได้หรือไม่กับแชมป์ World Superbike ในปีนี้มาติดตามกระแสข่าวกันต่อไปในโอกาสหน้าครับ